คือของที่มาส่งวันนี้นะครับก็จะเป็นท่อหนูลำลูกกา ก็จะเป็นท่อลูกห้าสามนะครับเป็นของบักเงิน โอเคคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูว่าบักเงินจะวิ่งได้กี่จีนะถ้าใครอยากรู้ก็ เราชมคลิปนี้มีอะไรอัปเดตบ้างก็ตอนนี้ก็ใส่สเตอร์สิบสี่ ยี่สิบหกนะครับเล็กจัดเป็นน้ำยืดด้วยว่าจะวิ่งได้ไหมก็ไปชมคลิปกันเลย
I see dead eyes on the verge of suicide. I
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
วันนี้ผมก็จะมาวิ่งเงินให้ดูนะว่าจะวิ่งได้กี่จีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแคมของเฮงสุพรรณเปลี่ยนสเตอร์เนาะคลิปนี้ก็จะไปวิ่งให้ดูว่าจะวิ่งได้กี่จีนะ ก็จะวิ่งคันนี้ก่อนซึ่งวันนี้ผมก็มีของมาส่งอีกแล้ว นี่อะไรเอ่ยนี่ของที่มาส่งวันนี้นะครับก็จะเป็นท่อหนูลำลูกกาก็จะเป็นท่อลูกห้าสามนะครับเป็นของบักเงิน นี่ก็จะเอามาใส่ลูกเดิมนะก็เนี่ยดูคอคอท่อ ก็ประมาณนี้นะน่าจะสวยอยู่นี่ขึ้นมาตรงนี้ อืม ส่วนท่อตัวนี้นะก็ถ้าอยากเห็นก็ฝากติดตาม Darkeyes ด้วยโอเค วันนี้ก็จะไปวิ่งให้ดูก่อนนะครับว่าจะวิ่งได้กี่จีนะก็จะมาเปลี่ยนสเตอร์ตอนนี้ใส่สเตอร์หน้าสิบสาม ยี่สิบห้าซึ่งมันวิ่งไม่ดีเลยอะคือแบบมันแบบรอบมาช้ามากคือมันวิ่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จี นี่แหละเราก็จะมาเปลี่ยนสเตอร์เป็น สิบสี่ ยี่สิบหกพอสเตอร์ตัวเนี้ยของบักทองนะเพราะว่าบักทองมันตัดอยู่ สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับมันตัดอืมก็จะเอามาใส่บักเงินโอเคก็ไปเปลี่ยนสเตอร์กันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกรอบ ไปแล้ว โอเคก็พบกับผม Darkeyes นะครับวันนี้ผมก็จะมาลองบักเงินคือแบบ คำขอเยอะแยะเลยสำหรับบักทองเนาะก็จะมาจับบักเงินก่อน คือแบบเร็วๆนี้ก็ได้ท่อมาใหม่เนาะเดี๋ยวจะลองท่อหนูได้อันนี้คือแบบจะลองท่อเย็ดก่อนนี่ท่อเย็ด ตอนนี้ใส่สเตอร์ประมาณสิบสี่ ยี่สิบหกเออก็สิบสี่ ยี่สิบหกก็ก็เป็นน้ำยืดก็มาดูกันว่าจะวิ่งขนาดไหนนะอันนี้ก็ลงแคมเป็นแคมเฮงสุพรรณแต่ก่อนผมวิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง จี อ๋อทรงนี้แหละหรือตอนนั้นเป็นทรงเชงปะก็ไม่รู้เนาะตอนนี้ก็นี่แหละไล่เบาประมาณนี้มาดูรวมๆแล้วตอนนี้ก็เป็นล้อเขียวคอสิบเจ็ดก็จะอธิบายให้ฟังนะว่าแต่งอะไรบ้าง ก็ล้อนะหลักๆเลยสำหรับคำถามที่พบบ่อยเป็นขนาดโล หนึ่งจุดสอง นะครับเป็นคอสิบเจ็ดแล้วก็ขนาดยางก็สี่สิบห้าครับเก้าสิบอืม ส่วนโช้คนะครับก็สูงประมาณสองเก้าห้าเออประมาณนี้ นี่แหละทรงที่ได้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็จะวิ่งให้ดูนี่แคมเฮงสุพรรณ ตอนนี้ก็ได้ทำการถอดกรองออกนะครับกรองกรองอากาศมาดูใกล้ๆนี่ก็จะเป็นโครงคู่ประมาณนี้เป็นของตัวใหม่นะครับนี่ก็เป็นท่อซ้ายนะครับก็มาดูกันว่า จะวิ่งได้ไหมเออก็เป็นแคมเฮงนั่นแหละก็มาดูการออกตัวเนาะ น้องๆบอกว่าชอบการออกตัวเออก็จะออกให้ดูบ้าง โอเคก็อย่างที่เห็นนะครับคือแบบมันออกตัวมันวอดนะทุกคนเอ้ยมันไม่ได้วอดคือมันมันอืดอ่ะ มันแบบเออแต่มันโอ้แย่มากคือมันเป็นอาร์มยืดอ่ะคือผมยืดสุดนะเนี่ยมาดู เนี่ยก็ยืดประมาณนี้เลย เห็นปะ ก็สเตอร์มันเล็กด้วยอ่ะเป็นสิบสี่ยี่สิบหกนะเออออกตัวก็ประมาณนี้แหละก็แบบออกตัวไม่ได้นะก็จะมาดูรอบแบบไกลๆกันว่าจะวิ่งได้กี่ที่แล้วก็จะ มันจะตัดไหมก็มาชมกันคลิปนี้แหละ ก็บักเงินเนาะก็เป็นแคมเฮงสุพรรณนะครับก็นี่แหละเดี๋ยวจะไล่มาอีกรอบนะตอนนี้ก็มาลองดูว่าก่อนไล่จะประมาณไหนเออ แต่ตอนนี้ก็ลงแค่แคมนะก็ยังไม่ใส่อะไรเพิ่มโอเคก็ลองไปจับ จี พี เอส ดูเนาะ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly, uh.
โอเคอันนี้ก็เป็นบักเงินโฉมปัจจุบันนะครับนั่นก็เป็นบักทอง เออซึ่งว่าเมื่อกี้นี่ที่ผมไปวิ่งมานะคือแบบ มันก็ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด จี ก็ปกติของการลงแคมนะเดิมๆมันก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ จี ก็เพิ่มมา แปด จี เออนี่แหละก็ถือว่า แรงขึ้นเยอะอยู่นะก็ได้ประมาณนี้แหละมันเป็นอาร์มยืดด้วยเนาะออกตัวมันอืดอ่ะเออมันเป็นอาร์มยืดแล้วก็สเตอร์ก็ เล็กมากนี่ สิบสี่ ยี่สิบหกเออปกติเขาก็สิบสี่ ยี่สิบแปดเนาะรถแบบเดิมแคมประมาณนี้ แต่อันนี้ก็ยังตัดอยู่เนาะมันก็แบบได้เท่านี้แหละก็ไม่เอาอะไรมากเนาะ ก็จะเปลี่ยนแนวแล้ว คันแรงไม่ใช่คันนี้นะคันนู้นคันแรงคันนี้ก็จะเป็นสเต็ป แต่งสวยขี่เล่นๆนะแบบดันโลเล่นๆประมาณนี้ไม่ต้องเอาเอาไปแข่งอะไรนี่ก็จะมาดูอะไรคร่าวๆนะของบักเงิน เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อนะครับอีกไม่นานนี้จะเอาท่อเย็ดไปใส่ท่อนู่น แล้วก็จะลองท่อเจมาใส่บักเงินดูเนาะ นี่ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เป็นดุมย่อนะครับ เป็นดุมย่อแจ็คสเตอร์ยี่สิบหกเล็กจัดยืดสุดนะประมาณนี้บางคนหลังก็ไปนิดหน่อย เครื่องก็ขัดประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแคมเฮงสุพรรณ โครงก็ประมาณนี้ เปิดกองกลับด้านเออเลื่อนกลับด้าน เอากองออก อันนี้ก็เป็นชุดหน้านะ ตอนนี้คือแบบโหลดสองนิ้วนะ คือแบบ โช้คอ่ะมันตำแกนแล้ว ต้องไปเติมน้ำมันใหม่ให้มันแข็งกว่านี้ เป็นการอัปเดตบักเงินนะครับ ก่อนที่เราจะไป เปลี่ยนทรงกันนิดหน่อย ไม่ได้เปลี่ยนหรอกแค่เปลี่ยนอะไร ทรงปัจจุบันก็ประมาณนี้เป็นท่อเย็ด ทรงลาบนะทรงลาบ คือท่อตอนนี้มันยังไม่สุดเนาะ เราจะทำให้มันสุดครับ เป็นทรงแต่งสวยแล้วก็จะเอาไปถ่ายรูป อืม เก็บที่ระลึกนะ ว่านี่ก็เป็นผลงานของ Darkeyes เนาะที่แบบทำบักเงินได้ สวยแบบนี้เนาะ นี่เป็นคันต่อไป ที่เราจะมาเก็บสภาพใหม่นะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้ ตอนนี้นะ ก็เป็นรถที่เอามาทำใหม่หมดเลย เนี่ยชิ้นดำพวกเฟรมอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็ล้ออาร์มอะไร มีแต่เครื่องกับโครงที่เดิมนะ แล้วก็ปลอกแฮนด์ ก็ประมาณนี้ ก็เป็นรถสร้างใหม่นะครับ นี่ โช้คหน้าก็กึ่งเนาะ เป็นจานล้อดำโยโกประมาณนี้ ส่วนล้อนะครับ ถ้าใครสนใจก็เป็นล้อของร้านดาวสว่างนะ นี่ ราคาก็เก้าร้อยเก้าสิบบาท นี่เป็นยี่ห้ออันนี้ เป็นขอบ หนึ่งจุดสอง นะครับ โอเค ไปแล้ว ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ Darkeyes นะครับ บักเงินตอนนี้นะก็วิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด จี เออ ก็ประมาณนี้แหละ ไม่แรงหรอกบักเงินอ่ะ ก็พอวิ่งได้ แดกรถเดิมได้อยู่ <laughs> ก็ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ โอเค สำหรับคลิปต่อไปนะ ผมก็จะใส่ท่อหนูนะ ท่อตัวนี้จะเป็นท่อของบักเงินนะครับ นี่ก็จะเป็นคอท่อหลบ ฟักเท้าประมาณนี้ มาดูความสวยของท่อนะครับ ถ้าใครอยากดูผมใส่นะ ก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วย คลิปนี้ก็จะมา เนี่ยเพิ่งได้ก็ยังไม่ใส่เนาะ ก็นี่แหละอยาก เอามาโชว์กันเนาะ ตัวนี้นะไม่ใช่สปอนเซอร์นะ ผมก็จัดมาประมาณนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าสั่งแต่ไหนนะ เดี๋ยวก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวมาบอกว่าผมสั่งแต่ไหนเนาะ ก็เอาไว้ก่อน คลิปหน้าเจอกันครับสำหรับท่อหนู สวยแน่นอนสำหรับการใส่บักเงินเนาะ ไปแล้วฝากกดไลค์ด้วย
นี่ช่อง Darkeyes ก็มีเสื้อมานะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้เสื้อ Darkeyes นะ ก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook เทิด’มาย สกลเลย สามร้อยหกสิบ บาทรวมส่งนะ ก็นี่เลยก็ลอง add เข้าไปดู ก็มีไซส์ M L X L ก็ประมาณนี้ก็ไปสั่งกันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจ